ความประสงค์ได้โยมเนาะ ทำบุญร่วมกันโยม ทำบุญร่วมกันนะ ฝากเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะ วันนี้มีโอกาสได้ทำบุญนะโยมเนาะ วันนี้ทำบุญในช่วงปีใหม่นะ ปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปแล้วโยม ปีใหม่แล้ว เมื่อวานนี้ปีงูเลื้อยไปแล้วโยม เลื้อยผ่านแล้วโยม วันนี้เนี่ยปีม้าควบเข้ามาแทนแล้วโยม
อันนี้กระท่อมน้อยนะคะ
ปีม้าควบเข้ามาแทนแล้ว เป็นปีม้าทองด้วยโยมนะ โมทนาไปทางไหน แม่ไปทางไหน ฮัลโหล จ้ะ สร้างโบสถ์ใส่นี่เลยจ้ะ โยมสร้างโบสถ์อีก 100 บาท เกิดวันอะไรจ๊ะ เกิดวันอะไรจ๊ะ วันอังคารนะโยมเนาะ อ่ะ สีชมพูนี่ค่ะ มอบให้โยมด้วยนะ อ่ะ สีเขียวเยอะ
ทุกกองบุญนะโยมเนาะ